เกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็หากินกับรั้วกับสวนลักษณะนี้นะครับ มีอะไรที่เกิดขึ้นในรั้วในสวนก็จะนำมาแชร์ให้กับพี่น้อง ชาวเกษตรได้รับทราบไปด้วยกัน อีกแล้วครับ เห็ดขอนขาวของเราออกอีกแล้วครับ สำหรับเย็นวันนี้นะครับ เราสำรวจสวนหลังจากฝนตก เราก็พบเจอกับกล้วยครับหนึ่งเครือ ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปลีกล้วยอีกสอง เดินไปหลังบ้านเจอเห็ดขอนขาวครับ รวมทั้งขจรครับ เมนูเย็นนี้เราก็จะหมกหัวปลี ใส่กับปลาแล้วก็กล้วยก็จะเอาไปบ่มไว้ แกงเห็ดโอ้ลืมเก็บผักติ้วครับ เดี๋ยวไปเก็บผักติ้วครับ ผักติ้วของเราก็มีปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว เด็ดไปเลยครับ ไปรวมกับใบมะขามอ่อน ก็น่าจะเปรี้ยวดีครับ แกงเห็ดขอนขาวของเรา สวนเกษตรเล็กๆครับ ปลูกไว้มีของกิน อันไหนที่พอมีได้เราก็ไม่ต้องซื้อครับ ไม่มีเราค่อยไปซื้อ ได้แล้วครับ ผักติ้วเอาไปแกงใส่กับเห็ดขอนขาว กำลังจะโตครับ นี่คือต้นฟักทองของเราครับ กำลังจะโต มาลุ้นกันครับ พวงก็กำลังจะออกครับ ลุ้นกันต่อไป ฝนมาอะไรๆก็ดูดีไปหมดครับ เขียวแดง อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บครับ ก็พอมีครับ เล็กๆน้อยๆสิ่งละอันพันละน้อยเอารวมๆกันครับ ก็เป็น อาหารในสวนของเรานะครับ ได้อีกมื้อหนึ่ง ง่ายๆสบายๆประหยัดปลอดภัยชาแนลมีอะไรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ
ในรั้วบ้าน
เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร เราก็จะเอามาแชร์ให้พี่น้องได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอโชว์เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ